โอมชานติ วันนี้วันที่ 21 เดือนสิงหาคมปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน โลกเก่านี้จะเปลี่ยนเป็นผงธุลี และไร้ประโยชน์อย่างสิ้นดี เพราะฉะนั้นจงเอาโยคะสติปัญญาของลูกออกจากโลก ที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นผงธุลี คำถามของเมอรีในวันนี้ ความปรารถนาอะไรที่ผู้คนมีที่พ่อผู้เดียวเท่านั้นสามารถเติมเต็มให้ได้ คำตอบ ผู้คนปรารถนาความสงบ แต่พวกเขาไม่ได้รู้ว่าใครทำให้พวกเขาไร้ความสงบ ลูกบอกพวกเขาว่ากิเลสทั้งห้าทำให้พวกเขาไร้ความสงบ เมื่อเคยมีความบริสุทธิ์ในบาลัต เคยมีความสงบ เดี๋ยวนี้พ่อนั้นกำลังก่อตั้ง หนทางของการครองเรือนครอบครัวที่บริสุทธิ์ ที่จะมีความสงบ ความสุข มีทุกสิ่ง ไม่มีใครนอกจากพ่อสามารถแสดงหนทางไปสู่การหลุดพ้น และการหลุดพ้นในชีวิตได้ บาบานั้นได้มาที่จะก่อตั้ง หนทางครอบครัวแห่งความสงบ ที่จะมีความสงบความสุขมีทุกสิ่ง ที่ไหนมีความบริสุทธิ์ก็จะมีความสงบได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงรักษาความลับ ของละครอันไม่มีขีดจำกัดนี้ไว้ในสติปัญญาของลูก และทำบทเรียนไม่มีอะไรใหม่อย่างเหนียวแน่น ให้อยู่เหนือเสียงและไปสู่สภาพของการเกษียณ จุดที่สองเพื่อที่จะพิชิตมายาผู้เป็นศัตรู จงเอาพลังจากพ่อผู้ทรงอำนาจ จงให้ดวงตาแห่งความรู้กับดวงญาณผู้ที่ไม่มีดวงตาแห่งความรู้ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมีสายตายาวไกล แล้วทำจิตใจของลูกให้เป็นบวก แทนที่จะกดดันมัน ขอให้ลูกจงเป็นผู้ที่มีสายตายาวไกล และทำจิตใจของลูกให้เป็นบวก แทนที่จะกดดันมัน ในหนทางของการกราบไหว้บูชา ผู้กราบไหว้บูชาจะเพียรพยายามอย่างมากมาย ที่จะทำจิตใจของเขาให้เต็มไปด้วยความสงบและเงียบด้วยการเอ็กซ์ไซส์ลมปราณ ลูกๆทั้งหลายได้ชี้นำและรักษาจิตใจของลูกให้ไม่ว่างเว้น อยู่กับพ่อผู้เดียวและ เท่านั้นเอง ลูกนั้นไม่ได้กดดันจิตใจของลูกแต่ลูกได้ทำมันให้เป็นบวกเดี๋ยวนี้จิตใจของลูกมีความคิดที่สูงส่งและนี่แหละทำไมมันเป็นจิตใจที่เป็นบวก การเล่ร่อนของจิตใจลูกได้หยุดลงแล้วมันได้พบจุดหมายปลายทางของมัน เดี๋ยวนี้ลูกรู้จักตอนต้นตอนกลางและตอนจบ ตามกาลเวลาและดังนั้นลูกจึงมีสายตาที่ยาวไกลและมีสติปัญญาที่กว้างและไม่มีขีดจำกัดนี่แหละทำไมลูกจึงเป็นอิสระจากการตรากตรำ คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่รับประทานผลของความสุขอยู่เสมอจะคงอยู่อย่างมีสุขภาพดีและมีความสุขอยู่เสมอตลอดเวลา ผู้ที่รับประทานผลของความสุข อยู่เสมอก็จะคงอยู่อย่างมีสุขภาพดีตลอดเวลาและมีความสุขอยู่เสมออัจฉะโอมชานติ